อันนี้ก็สวยงามมากครับพี่น้อง อันนี้เป็นปางพระพุทธเจ้านะครับ ที่เพิ่นนอนเนาะ เอาแบบภาษาบ้านเฮาง่ายๆ นะครับ เป็นปางที่เพิ่นนอนนะฮะ ปางนี้เพิ่นบอกว่า นี่เป็นปางที่สวยงามนะครับ อันนี้เป็นไม้แกะเด้อพี่น้อง โอ้ย เบิ่งพี่น้อง แฮงอลังการแฮงกะยังวะ โอ้ย ยิ่งใหญ่อลังการ แกะได้สวยงามมากนะครับ นี่ ผมว่ากกไม้ต้นนี้คือสิใหญ่แฮงอยู่ดอกพี่น้อง พุ้นน่ะ ผมก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ อันนี้เป็นไม้เด้พี่น้อง นี่ เป็นไม้ที่เพิ่นแกะ สวยงามมากเลยครับ โอ้ย อลังการ ขนคิงลุกหยาบๆ ครับ เขาเอิ้นว่าปางไสยาสน์เนาะ ปางไสยาสน์ครับ สวยงามคักบ่พี่น้อง เป็นไม้เด้พี่น้องนี่ เป็นไม้ที่แกะสลักได้ยิ่งใหญ่อลังการ สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ เบิ่งติล่ะพี่น้อง งามแฮง โอ้ บักยาวเด้พี่น้องพุ้นน่ะ เป็นประมาณเกือบ 20 กว่าเมตรพุ้นเด้ ผมว่าพุ้นน่ะ ใหญ่แฮงพี่น้องเอ้ย เอา ใผเห็นคลิปนี้ก็สาธุ สาธุเด้อครับเด้อ อนุโมทนาสาธุนะครับ ได้เห็นความงามศิลปะการแกะสลักของช่างนะครับ เป็นปางไสยาสน์ครับเพิ่นว่านี่ โอ้ย งามแฮงพี่น้องเอ้ย สาธุเอาครับ สาธุ สาธุพี่น้อง ที่วัดเมตตาธรรมโพธิญาณนะครับ จังหวัดกาญจนบุรี หรือว่าวัดจีนเด้อพี่น้องเด้อ มีโอกาสมาเที่ยวกันได้ครับ ที่วัดจีนนะครับ